เปิดตัวแล้ว Infinix Zero ห้า จี สองพันยี่สิบสาม ใช้ชิป MediaTek Dimensity หนึ่งพันแปดสิบ ห้า จี มาพร้อมหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ล่าสุดทาง Infinix ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟน ห้า จี รุ่นใหม่ อย่าง Infinix Zero ห้า จี สองพันยี่สิบสาม ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดย Infinix Zero ห้า จี สองพันยี่สิบสาม มีหน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว เป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus มีค่า refresh rate ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity หนึ่งพันแปดสิบ ห้า จี ให้แรมมาที่ แปด กิก พร้อมรอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว ที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้อง depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และกล้องไมโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล มีทั้งหมด สาม สีคือ สีดำ สีส้ม และสีเขียว ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ด้วยครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีการประกาศราคาของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ออกมานะครับ คราวนี้แฟนๆ Infinix บ้านเราคงต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะเข้ามาทำตลาดที่บ้านเราด้วยหรือไม่นะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ